สวัสดีครับ พายุเข้าฝนตกนะครับ ไม่สามารถที่ไปถ่ายทำอะไรได้เลย เขาจากโล้นน้ำตกที่ตูนที่อะไรไม่ได้ไปนะครับ น้ำมันท่วม ถึงกันเลย ต้มตีนวัวครับ ต้มตีนวัว วันนี้ต้มตีนวัวครับ ก่อไฟก่อน ก่อไฟก่อน ต้มตีนวัว ไอ้ มากินกัน มากินกัน ก่อไฟติดแล้วครับ ตั้งหม้อ ตั้งแล้ว ใส่แล้ว แล้วถึงก็ถ้าเดือด ถ้าเดือด ถึงเนียนเดือดแล้ว แต่ยังไม่เปื่อยที ถ้าเปื่อย พอถ้าเปื่อยถึงแต่เดียวก็ทำการปรุงนะครับ ปิดฝาก่อน รู้เรื่อง เปื่อยแล้วไหมวะ เปื่อยแล้วไหม เช็คก่อน เช็คของก่อน ไม่ที น้ำเพิ่งเติม ให้ทันได้เดือด เอาให้เปื่อยที คือ ช่อมาลี ช่อมาลี ช่อมาลีตีนวัว เลยล่ะ เดี๋ยวถ้าเปื่อย ถ้าเปื่อย ถ้าเปื่อย ถ้าเปื่อยแล้วมาปรุง เท่านี้รู้เรื่อง ระหว่างที่ถ้าหัวเปื่อยครับ นี่ครับ เชฟ เชฟ
ไม่ใช่ฟักไส้หรือว่าอะไร
เถ้าแก่ เถ้าแก่เม็ก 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 แลก่อน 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 เปื่อยแล้วไหม โอเคแล้ว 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 โอเคแล้วครับ โอเคแล้ว โอเคแล้ว
อยู่หน้ากล้องต้องอยู่อย่างนี้
โอเคแล้วครับ โอเคแล้ว ครึ่งวัน ครึ่งวัน ต้มมาแล้วครึ่งวัน ถ้าปรุง ถ้าปรุง เดี๋ยวได้กิน ก็คือว่าพอเสร็จก็ไปกินหมูกระทะได้หลวง <laughs> เพราะว่าตีนวัวสุกก็คือว่าปั๊บปิดฝาไปกินหมูกระทะกันหลวง ถ้าสักเดียวก็น่า เดือดแล้ว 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 เปื่อยแล้ว ถ้าปรุง ถ้าปรุง มาเลย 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 เดือดแล้ว เดือดแล้ว เดี๋ยวสักเดียวเลย แต่ว่าก็ค่ำแล้ว เดี๋ยวถ้าปรุงสักเดียวเลย ให้เสร็จแล้วก็ไปกินหมูกระทะ ถ้าปรุงแป๊บเดียว อาย แล้วเราคำเลย หลวงเอ้ย ว่างอีเสร็จ ยกไปอาบน้ำมาแล้ว ยกไปอาบน้ำมาแล้ว ถึงนี่ได้ทีเดียว แต่เราไม่ได้ต้มแบบยอดม่วงนะ เราต้มให้เปื่อยแล้วก็เรามาปรุงนอก กับวิธีการปรุงอันดับแรก น้ำปลาก่อน ลงเลยสักสองวัก
พูน
ลงเลยสักสองวัก พูนไหม สองวักพูน พูนไหม
พูนเลย
สองวักพูนพูน เออ <laughs> เค็มไหมไม่รู้ ถึงกับลูกนาว ทีนี้เรา ลูกนาว นี่ลูกนาว ลูกนาว ใส่สักเม็ด เม็ดดีไหม สองช้อนก่อน
สามเลยให้มาว่าน้ำปลาไป
แหม เห็นไหม สามช้อน ลืม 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 โชคดียังปลายกระซิบ ถึงกับลีปลี ลีปลีก่อน
ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง
เชฟก็ไม่อ่านออกก็ควยดัง นั่นคนถือกลองไอ้พวกเชฟของแท้ ถึงกับกวนก่อน อ้าย เปื่อย เปื่อยเลย เปื่อยจ้ะ เลยเปื่อยจ้ะ คอลลาเจล คอลลาเจล เลยอ่ะ เลยอ่ะ จัด หลุดโดกเลย หลุดโดกเลย ถึงเรากลัวว่าไม่พอกันเลย ถึงเราใส่เนื้อยอหินกันเลยเดี๋ยว พอเราชิมก่อนเลย อุปกรณ์ในการชิม ดู ไอ้พวกอยู่ต่างแดนนั้นสวีเดนเลย อย่าเดี๋ยวคอมเมนต์เป็นๆ มาแล้วนะ ฝรั่งเศสเลยนะ ไอ้นี่มันบ้านๆ บ้านของแท้ ก็ตามกันปานนี้นะ อยู่เมืองนอกก็ทำตัวให้น่ารักนะ เวลาคอมเมนต์นะ หรอยแล้ว พอหรอยแล้วถึงก็ใส่เนี่ย ไอ้ต้นหอมผักชีไหม ถึงเอาผักชีฝรั่ง บ้านเราก็เรียกผักชีใบเลื่อย ใส่เลย ตูม พอแล้ว ไหวหม้อเออลาวยัง ตกตามหม้อดู นี่เลยกองเชียร์ กองเชียร์ตาเลยก็เจ้าเมื่อเนี่ย มิสเตอร์ตับ มิสเตอร์ตับ เสร็จเรียบร้อย หรอยสำเร็จ ถึงที่นี่ก็ตั้งไว้วันนี้ แล้วเราก็ไปกินปิ้งย่างกัน คราวนี้รู้เรื่อง ปิดคลิป เอ้ย เดี๋ยว หลบมาก่อน หลบมาก่อน ปรุงเสร็จแล้วผมไม่ชิมที ลืมชิมไปเลยแหละเดี๋ยว ชิมก่อน ก่อนไปกินปิ้งย่าง ไอ้ยา หลุดโดกมาแล้ว แล้วเป็นวุ้นเลย ตักยากไอ้กันนี่ กินเต้าเลย น้องกินเต้าเลย เลยตา เลยตา เลยมันตา เดี๋ยวนะ มิสเตอร์ตับนะ ชิมก่อน ไอ้ยา แซงอีกยัง ของมันก่อน มันโดก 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 คือมันโดก นี่รถด่วน รถด่วนตามมาเลยตัวคำนี้ อาย เนื้อย่อย เนื้อย่อย ยกใช้แบบเดียว กลัวว่ามันนี่ไม่พอ เนื้อย่อย ตาม ตาม ปูนปูน เป็นคลิป
โอเค
<laughs>